หมอลำใจเกินร้อย
หมอลำใจเกินร้อยมาแล้วครับ
จากดินแดนอารยธรรมตะกศิลา แสนงามตาเมืองสารคามลุ่มน้ำชีสายเลือดของคนอีสานสืบสานตำนานวัฒนธรรมอันดีงามรุ่งเรืองรองแสงทองของความศรัทธาธรรมร่วมสมัยมอบความสุขทุกดินแดนของไทยสีเสียงสุดวิไลยิ่งใหญ่อลังการ
หมอลำใจเกินร้อยมาแล้วมาเอาแนวมันไปใบมาเอาในมันไปวาน
ค่ะ มาเอาแนวคนบ่ขี่ขาน ไปไว้ถนนตื่นสวยเด้อ
เพิ่นว่ายาสุไลลืมถิ่มพงเอาเสือหนีไปยองผู้อื่นดี ตุ่มโฮม เอฟ ซี แฟนประจำหมอลำใจเกินร้อยเมื่อนี้เขาไปมวนน้ำกันในกลุ่ม อี พี ที่สี่หนึ่งทศวรรษหมอลำใจเกินร้อยครับ โชว์พิเศษการแสดงอย่างหลากหลายพี่น้องคุณผู้ชมอยู่ทั้งบ้านครับผม
คนสร้างงานมอบความสำราญมีเพลงทั่วแดนคงเอกลักษณ์ด้วยความห่วงแหนยืนหยัดด้วยใจและความแข็งแกร่งเลือดอีสานมันเฮ หมอลำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับพี่น้องคุณผู้ชม เอฟ ซี หมอลำใจเกินร้อยกับการแสดงไลฟ์สดหนึ่งทศวรรษหมอลำใจเกินร้อย อี พี ที่สี่นะครับ กับพักหมอลำใจเกินร้อย
ถูกต้อง
ในช่วงปิดฤดูกาลที่พวกเขากำลังสิฟอร์มผลงานใหม่นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งเต็มรูปแบบเปิดฤดูกาลที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่จะฮอดนี่แต่ช่วงนี้นะครับโดยความคิดฮอดคิดถึงและที่สำคัญอยากให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งต่อเนื่องแม้นว่าจะเป็นช่วงเก็บตัวช่วงซ้อมแต่พวกเฮาก็อยากมีผลงานฝากตอนพี่น้องเช่นเดียวกันครับการเหตุบ้านการเมืองปัญหาชายแดนไพ่
แมน ค่ะ แมน
ชายแดนพี่น้องผู้อพยพผู้ลี้ภัยต่างๆ ก่อนอื่นบอยสิริชัยในนามเจ้าของคณะหมอลำทำนองขอนแก่นพร้อมทีมงานทุกๆชีวิตขอส่งกำลังใจให้กับทหารหารทหารกาหรือว่าแนวหนาทุกภาษาประเทศรักษาอธิปไตยแผ่นดินไทยของเฮาและขอส่งกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆผู้มีบ้านมีเฮือนที่อยู่ที่อาศัยที่อยู่ชายแดนจะต้องอพยพเป็นการซัวข้าวนะครับได้ออกมาซึ่งคณะหมอลำใจเกินร้อยของเฮาบอยสิริชัยพร้อมเช่าคณะมืออื่นสิเดินทางไปนะครับส่งกำลังใจให้พี่ให้น้องมีของฝากของตอนหรือเอื่นว่าเป็นถุงยังชีพนะครับไปซอยพี่น้องเล็กๆน้อยๆแต่ทุกสิ่งทุกอย่างคือจากใจของพวกเฮาเลย
แมน แมนค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอีสานใต้นี่มีความสำคัญหรือพี่น้องชายแดนบ่เริ่มมาจากอุบลราชธานีนะครับ
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์
เออ แมน
สระแก้วจันทบุรีจังหวัดตราด
แมน
ค่ะ
มีความสัมพันธ์ความผูกพันกับหมอลำใจกลอยบอยสิริชัยโดยดีมาโดยตลอดแต่ละปีนี่พี่น้องให้โอกาสไปทำการแสดงลึงแกนกันเป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้อง
ค่ะถูกต้อง
นะครับ เสียใจกับการสูญเสียหลายๆอย่าง
ค่ะ
แล้วก็ห่วงใยสำหรับพี่น้องอยู่ในสถานการณ์ที่มันยากลำบากแต่เชื่อเหลือเกินว่าอีกบ่โดนก็คงสิจบแล้วก็ผ่านพ้นไปฟ้าหลังฝนก็ต้องมีสิ่งดีๆนะครับฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ
ถูกต้อง
นะครับพวกเฮากับภาวนาซอยกันให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปในทางที่ดีนะครับเฮาก็สิได้ใส่ชีวิตกันเนาะ
ค่ะ
ยัง
ใน
ค่ะ
ปกติแล้วเดี๋ยวนี้ข่อยขึ้นน้ำลายไหล
เออ
คือหยัง
คือน้ำไผ่
ขึ้นน้ำงานเท่าแล้วเส้นสัญญาไว้หลายเลยแถวศรีสะเกษ
เออมีแต่อยู่อีสานใต้เลย
เออ
หลายคนเพิ่นสิว่าโอ้ยเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่นอันกำลังโศกกำลังเศร้ากำลังยากเจ้าของอันยังมามวนมันบ่แม่นมวนอันนี้มันคืออาชีพมันคือการทำมาหากินอันนี้ต้อง
แมน ถูกต้อง
ขออนุญาตบ่อยากให้พี่น้องมองแบบนั้นนะฮะทุกคนยังจะ
เปิดกันมืมดื่มอยู่ซุ้มไฟแนนซ์จะฝ่าวโทรมาดูหลาย
เอาเป็นเป็นใดยังวางสัน
สูพักผ่อนแน่
มันเป็นมันเป็นจังไหนมันเกี่ยวกันอยุติมันเป็นจังไหน
มันบอกเกี่ยวจะได้โทรวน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 อยู่ไฟแนนซ์งวดรถกูทวนทวนอยู่
โอ้สะพอมึงแลนอ้อมวนอ้อมเฮียนอยู่เบิดมือเบิดเว้นเนาะ
โอ้จักรับจักนอนเนี่ยเขาโยนระเบิดกันอยู่มู่จักแน่หนาซิวหนาขวัญอยู่ก็จะโทรมาดูหลายกูที่ใส่อยู่
อัน อัน เว้าอยู่นี่บ่แม่นบ่แม่นเป็นห่วงมีญาติพี่น้องหรือมีลูกมีผัวไปอยู่แนวหน้า
ว่าแล้วเป็นห่วงมาโทรมาดูนี่แหละ
ก็จะ
แต่ใครแน่อยู่ช่วงนี้ซุ่มอันยังก่อข้อเซ็นเตอร์บ่ค่อยโทรมาปานไหน
ครับ ครับ
เออ
กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับเพื่อสนับสนุนหนึ่งร้อยสิบสองบาท
จ้า
นะฮะสำหรับ อี พี ที่สี่ของเราเดินทางมากันต่อนะฮะผู้ใดเคยสนับสนุนอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อบ่ถิ่มกันไว้กลางทางนะต้องไปต่อน้ำกันเรื่อยๆ
แม่
ค่ะ
ไปแบบเงาๆและวันนี้นะครับนางเอก นางเอกครูขวัญปกติศิลปินพิเศษเฮาเสียเอาไว้ในกลุ่มปิด
อ่า
สิบท่านเนี่ยเอาออกมาโชว์
แมน
แต่ว่ามีนางเอกมา เพิ่นเคยเป็นนางเอกคณะเฮานี่ล่ะ
ผู้ใด
หลายปีเอาไปเอาไปหลายแล้วที่ใจเกินร้อยนี่มีนางเอกหลายรุ่นแล้ว
เอามีอยู่ตี
ผู้ใด
บัดนี้สิกลับมาว่าสั้น
โอ้ยจะว่าจันแจ้งเด้อจังว่าเหรอเรามาอีหลีติอยู่ไสล่ะ
เอา เป็นผู้ใดอยู่ใส่
อาจจะเป็นจันแจ้งหรือว่าคิตตี้ก็ได้
คิตตี้ไปจังสัน
เออไม่ใช่คิดตี้หรือว่า
แม่นผู้ใด
เออบ่แม่นบัวค่ำเต
ว้า
ไม่ไม่ใช่บอกครับเราไปอยู่หรูพันก็เห็นเราอยู่โปสเตอร์เออ
โอตี้ เอาว่าโอ๊ย
พอเปิดพอพอที่แรกเอาเพชรผ้าบอสันเดว่าจันอยู่ในรูปซุ่มเขาบอกว่าไม่ไงค่ำจันหรอก
เอาเอาเปิดตัวในแจ็คกี้
ผู้ใด
สมมุติว่าเอานั่งนั่งเอกผู้สิมาสั่งสีสันสำหรับ อี พี นี่ว่างสิ
ป้า
อ๋อ
นางเอกพะนะอยู่ตั้งแต่ปีแรกป่านนี้ว่าโซ่ครับ
นั่งเอกคู่พร้อมเด้
นางเอกคู่ติ
เออ
เอกคู่พร้อม
เปิดตัวให้อลังการให้สมศักดิ์ศรีเพิ่นเพิ่นสิได้ส้มกันออกมา
พี่น้องแฟนเพลงที่เคารพครับ
อุ้ย
มือสิบนิ้วของผมขอกราบมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่าน
มาฟังเพลง
ผมจะนำพาทุกๆท่านมาพบและสัมผัสกับพระเอก นางหรือนางเอกที่เขาเคยสังกัดวงหมอลำใจเกินร้อยตั้งแต่ปีห้าเก้า เขาออกไปประมาณปีหกสิบสองเขาออกไปด้วยความรักและการอกหัก รักแดนเซอร์ก็อยู่ได้ไม่นานก็อกหักแล้วก็จาก
โอ๊ย
มันมาเป็นเปิดตัวแล้วมันอ่านประวัติกูตั้งน่ะ
เอา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเนี่ย
เจ้น้ำรถตู้ซิ่ง
ตี
น้ำนิ่งตลกน้อยร้อยกิโลนี่ก็ซื้อเดียวกัน
เออ
เอามาหลายซื้อแท้
เออ
กูขวัญกับพี่บอย
ตี
ยุคถางหยาพุ่นนี่นี่
โอ้ยอีนี่อีนี่บอขับรถตู้พาหัวหน้าไปงานหลบลบชิดว่าว่าสันเรื่อง
เอานาลาทีมากของข้าว่ารถตู้ซิ่ง
ตี
รถตู้ซิ่ง
นั่นแล้ว
เจ้าน้ำงานนี่เปิดกระจกดาคนดาสะดาซ้าย
เออกูได้ยินข่าวอยู่ว่ามึงด่าแม่ค้า แม่ค้าตั้งลานขวางทางมึงมึงมาเฮ้ยนี่เดี๋ยวนี้ฉันแม่ค้าเอารถบ่อยสิได้ใจท่านนั้นฉันว่า
กูบ่ได้ว่าจังซาน
ปรากฏว่า คอยมาขายใครมาขายของนี่เอ้ามันมึงคอยมามาล่ำมึงเจ้าสิได้มาขายบ้าง
ปาด
มึงเป็นผู้เบามันบ่
มึงก็จำได้คักแท้มึงยังไม่ถุงเสียกูตี
กูไม่ได้ใจไหนแม่ค้าพวกนั้นพี่น้องกันกับกู
โอ้ตั้งแต่อยู่เจกรอยมันดาว่าจังสั้น
เออ
เออ
พ่อใหญ่ไปอยู่ระเบียบมันเปลี่ยนแนวดา
วางใด
เอามันนาว่าไหนอ่อน
ขับดีๆนะบอกควาย
ชัดเจนเลยบานเนี่ย
ชัดเจน
เออ
ตาโซเฟิร์น
จนมาควักข่าง มึงขับดีๆแน่ค่อยๆไปก็ได้ดอกกูบ่ฟ้าวปะนั่นแซงรถแกอ่อยว่าตายจากยัง
เขาสั่งบเดปืนใช่มันเนาะ
พากูไปล่ำกรุงเทพ
เออ
ออกจากหมอชิดหกทุ่ม
เออ
เออ
ฮอดบ้านตีหนึ่งเคือง
แม่มึงนี่มึงขี่เครื่องบินลง
จักแล้วเจิดเบิ้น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 มาจากว่าแซงอีหยังเนี่ย
โอ้ย ดีแล้วมึงยังมีชีวิตรอดไปเด็กอะ
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะเมื่อก่อนค่ะเสียหายเบิดมือนี่
เฮ้ย กูมาเที่ยวแรกเขาก็แกงกูสิละ
โอ้ขนาดเบิก
แต่ว่าอีหมอนมาอีพี่นี่มาคือแม่หมอน
เอามันคือซ่าไก่แท้
มาหลายอีพี่แล้วย่านพี่น้องจื้อหนาได้ ก็เลยปลอมตัว
ญาติพี่น้องเบื่อ
แม่นย่านพี่น้องเบื่อสำหรับการแสดงเรามันไม่อยู่กับที่
อันอันนี้โมเมนต์ปลอมโตดินี่
มันเป็นยังค่ะ
ตัวจริง
มันบ่แม่นยะ
เนี่ยคนก็เลยสิว่าขอสกปรก
มันบ่แม่นย่านพี่น้องเบื่อ
ไม่อย่าง
ไม่หยังสั
แต่งหน้าหนีหนีค่ะ
เอาคือว่าจังสัน
เอาว่าให้เจ้าหนีจำได้ไหม
มึงเนี่ยสมควรแต่งคือมัน
เอามือนี่ตั้งใจมาโดยตรง
ไม่อย่าง
เอาอย่าง
เอาเอ็มออนกับน้ำสิมาเปลี่ยนแจ็คกี้กับโต้งไปอยู่ระเบียบ
เอาสิมาเปลี่ยนได้หยัง
เอา
ขันสิมาเปลี่ยนมือตู่มึงหนีให้หยังขันแต่ที่แรก
เอา
ปัดมา
ไม่หยัง ไม่หยังไม่หยัง ฮะ
นี่ยังเกาะ
ไม่หยัง
เปลี่ยนหัวหน้าวง
เออกูว่าเขาเออขันเปลี่ยนสูไม่ต้องเปลี่ยนดอก
เปลี่ยนจังไร
เปลี่ยนพญาเอมาอยู่นี่เปลี่ยนหัวหน้าบอยไปอยู่พุ่นซะ
เศร้า
คิดดีๆคิดดีๆ
ฮะ
ให้คิดคิดผิดคิดไม่นะคะ
นี่ติ
แต่อยู่นั่นไปหอดงานกับไปแต่ละหอดซี่ทุ่มผุนผู้ใดที่ไปนั่นอยู่หัน
เอา
เดี๋ยวนี้ห่านพระเงียบวันผีปลาหลอก
ตาถูกบ่ได้เว้าพื้นพอเด้อ
กู กูสิบอก
หาลังมือเขาหลังเวทีบ่เห็นหอดหัวหน้าจ้า
ออกงานน้ำเมียนอนน้ำเมียนอนจะมาแล่แถแถดไปพูนแชทเขาไล่กูมาโมดพาหมอลำไหว้พระนะ
ป้าด โอ้ขันยุกับเมียเป็นนักสั้นโลด
ถูกต้อง
เอามาตั้งเป็นตอนคนมีลูกมีเมีย
ที่
เออคือมึงช่วงนึงน่ะดิ
เอาคัน
ไม่อย่าง
เป็นอย่าง
มึงก็ติดเมียคือกันในช่วงนั้น
ช่วงไหนรุ่น
เอาช่วงที่ว่าบ่ค่อยโทรหาหมูบ่ค่อยมา
โอ้ยอย่าเว้าอย่าเว้า
เป็นยังไง
เว้าอีหยังก็บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังเนาะเห็นบ่อาทิตย์บางหันเนี่ยเขาโพสต์ขึ้นสตอรี่ว่าสั่น
โพสต์มาจากไหนค่ะ
เขาโพสต์ในเฟซเห็นบ่สั่น
เอามาจากไหน
เจ้าเบา
ครับ
ว้าเนี่ยมึงจะสี่หนาหัวหน้า มึงจะสี่หนาหัวหน้า
โพดมัน
ปัดโท
เห็นบ่เขาโพสต์มาอีหยัง
เดี๋ยว หยุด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 
ที่ที่ผ่านมา ผ่านมาขอให้มันผ่านไปสุดท้ายเราก็ต้องดูแลตัวเองเนี่ยเห็นบ่
เหงา
ปาดโพดลูกน้องมาจื้อเลยครับ
เจ้า พันเจ้าเว้าเรื่องของข่อยข่อยเว้าเรื่องของเจ้าเนี่ยเหรอ
ว่าเกินสองอาทิตย์จังน้อยกับไปเลี้ยงเนื้อย่างอีนั่นก็ขึ้นดีกัน
ผู้ใดเว้าเลี้ยงหัวหน้านี่บ่จ่ายค่าโต
กระสร้าง
ว่าว่ามาบอกไง
ถ้าบอกง่ายเท่
หักหนีหมด มึงว่ากูล่ำอยู่นี่กูได้สติ
ธรรมดาการพัฒนาบ่แม่นพัฒนาจากแต่การแสดงเท่านั้น
ครับ
ไม่
ยายโต้งนี่เบิ่งจากแต่ อี พี แรกแล้วบ่ค่อยมีหยัง
เออเป็นไดแน่
เออ
ผมกับบ่ค่อยปง อี พี ที่สี่แล้วนี้ป่ะนะเริ่มแล้วเริ่มเป็นหยิกหย่อยมีหนามาหนาหมอยแล้ว
เออ เออเริ่มมีผมมีหยังออกมา
เริ่มมีผมมีหยังเครื่องเพชรเข้าชุด
ปาดเดี๋ยวเบิ่งหมากกะโลงอยู่ข้อเนี่ยไปมางามแท้
บ่แม่นหมากกะโลง
ไม่หยังสั่น
หมากกะโลงน่ะใส่กับงัวกับควาย
ตี
อันนี้คน
แม่เขาเอิ้นหยัง
คนเลย
ลูกประคำ
มาโอ้ยอีหามึง
อันนั้นหลวงพ่อต้นน่ะนะ
ไอ้เกียรติแท้ มันมันเป็นลูกปากคำ
เอิ้นมาจากไหน
หัวกะโหลกหมาหน่อย คือมันตายอยู่ข้างทางนี่นี่แหละบ่หอมกัน
อีเป็ดเอ้ยบ่อึดแต่แนวเสียทวงคุณเนาะ
เดี๋ยว
งามบ่บ่ได้เด้เดี๋ยวนี้มันมีความรัก
อ้างแต่ว่าได้รับบทหน่อยมาแต่งหน้าเอาง่ายเถอะ
หาเบาเนาะอีปอบนี่ยังไงตัวนี้ซื้อตัวนี้
นี่นี่ดูถูกนะ
แม่นยัง
คันเชียงสมางบ่เบิดอายุกูบ่มาใส่หนากูนะ
โอ้ต้องแค่สว่างเมื่ออายุเท่านั้น
ใกล้แล้ว
ถูกต้อง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตาสีฟ้าเพราะมันอยู่แต่เอมาพัชราพอตีเนี่ย
ใกล้แล้วมึงก็จะเป็นไม่ใช่หวึงสองแล้ว
เปิดออกนี่ไงทวนรถ
ค่ะ
ถุงเครื่องสำอางแจ็คกี้เอาเอมออนแจ็คกี้บอกพี่น้องว่าอีพี่นี่ศิลปินพิเศษต้องมีผู้ใดแน่
ผู้ใดแน่
นกน้อยอยู่ไรพร
เมมึงตี นกพงศกร
เออนกพงศกร
นกน้อยอุไรพรมาบ่ท่านได้ได้
เป็นอย่าง
ไม่อย่าง
แขนบ่ท่านได้เศร้า
วะ นี่นี่เว้าบาปแม่กูเนาะเพิ่นเอาปากพี่ร้องเพลง
เอา เอา มึงหามึงการที่เป็นศิลปินก็ต้องบุคลิกที่เพียบพร้อม
บ่
ใส่สูทออกมางาม
เนี่ยแล้วสีเดมือออกขึ้นจังสีพอได้
ๆแมน
เออ
นี่แล้วเห็นสีบ่ได้แต่เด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 
เศร้านะ
เอา
พ่อให้แม่กูไปทั่วทีบไหลแม่เอ้ยข่อยบ่ได้เว้าเด้อเยี่ยมอนเป็นผู้เว้า
เออ
อีน้ำนิ่งเป็นผู้บอกมันเว้า
เดี๋ยว พี่น้องจะจะตัดคลิปส่งให้แม่นกหน่อยบ่
เนี่ย
เบิ่งเด้อ
บ่แม่นแล้วเขารับชมพอแห้งแล้วที
แล้วสิว่าหัวหน้าบ่บอกเด็กหน่อยซุมนี่บ่มันคือล่ามปามแต่ปสิว่า
เว้าโฆษณานกพงศกร
มีไผแน่
โอ้อีพี่นี่ครับพี่น้องขา
เออ
ความมวลความซืนลอยก็บาทอีกแล้วคุ้มค่าคุ้มราคา
เออ
เพราะหนาขาดทุนกับยา อีพี่นี่เซิร์นมา เชิญศิลปินมาแต่ละอีพี่ว่าฉันจะว่าอังจนว่าออแจกเอ้ยแต่ว่าดีดีเออคันว่ามาใจเกินร้อยนี่ผู้ใดก็อยากมา
นี่ยัง เป็นอย่าง
เป็นอย่าง
เพราะว่าการบริการสวัสดิการนี่ยอดเยี่ยม
โอ
แบบไหน้แบบไหนแบบไหน
เออ อีพี่แหลกกูมาแนวอยู่แนวกินห้องพักห้องเศร้าเลิศเล่อเปอเสือ
เออ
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 ไล่สดแล้วขับรถเมื่อบ้านบ่ไหว บอสอินจิคะ
โอ้ให้นอนฟรีพร้อม
เออนอนฟรีบอสอะไรห้องนี่พนักงานโดยเฉพาะพ่อใหญ่โบกรถกูเข่ากูออกแค่เทียรถกับขั้นเก่าแล้วกับโบกอยู่มัดมือ
ไอ้นี่ไปซ้อมหอดรอบยาม
ไปจ้างมาจะใส่เสด็จเดี๋ยวนี้อีกอย่างหนึ่งกูขอตำหนิตี
ถูกก็มี
ซิก signature เลยดินั่นรปภนั่น
ติงกัน แจวอีหลี
อีหลี
ดีมัดชุแนวห้องสะอาดสะอาดเป็นตะยูเป็นตะเช่าแต่ว่าตีแนวเดียว
อะไรล่ะ
ไม่หยัง
แชมพูขวดใหญ่ก็นั่นบ่ได้ตี
เอากระนอนขึ้นเดียวหนึ่ง
โอ้ยคือเดี๋ยวมาคือเดี๋ยวมาเบิ่งคนที่มันถูบะหล่อนน่ะนะ
แชม
ไม่ให้แจกกูใส่แล้วดีดี
ดีแนวไหน
ของแท้เลยมึง
เป็นลังแค่ว่าท่านเศร้าอยู่
คนละแค่
นี่
เว่าเลี้ยงที่ภาคที่เศร้าฉันกับภาคตลอดดิ
พักตลอด
เออ
เออผ่านไปผ่านมาฉันนอนตลอด
ปาดบอสอินเนี่ย
ป
แดนสวรรค์
ประเด็นสวรรค์ก็ขึ้นละสามร้อยหนึ่งเนาะ
แล้วมาถือก็กัดเนาะ
กระถือจู้อันนี้มีสวัสดิการอาหารเช้า
เออ
เพิ่มของบอกของหวานเนี่ยมื้อเช้ากัน
รีวิวแน่รีวิวแน่แจ็คกี้
เออ
รีวิวรีวิว
บ่ว่าสิเป็นอหย่างก่อนแน่อยากแนวกินเพิ่นหลายจะได้ข้าวต้ม
อะไร ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
เออข้าวต้มวิญญาณหมู
เอา
เอาขึ้นวางสั้น
ฮะ
คือว่าวิญญาณหมู
ส่วนมากแขกมาพักมิตรอิสลาม เพิ่นก็เลยบ่กล้าใช้หมูหลายเออเพิ่นก็เลย
โอ้ต่างชาติ
มึงจะดูถูกแล้วต่อไปมีสิมีหอดคาเฟ่ผุนเด้คาเฟ่จะเกิดขึ้นแล้วเด้
ใส่แต่ไก่ คาเฟ่กันบ่แก้วละเจ็ดสิบมันสิกล้าขายบ่มึงว่า
เออมึง
คือวางสั่น
จ้างเขาบ่ขายแก้วละสี่สิบบาทเด้อ รับรองขายแก้วละเจ็ดสิบมึงอย่าเบิ่งนะตวงมึงกับกูพุ่นเลยจะได้ไปกินแซ่ไข่มุกอยู่ปากทาง
โอ้ยเศร้าเนี่ย เบ้าเอาเข้าเรื่องของเฮาบัดนี้มองว่าศิลปินมีมีนกนก
ค่ะ
เออเออ
หยังก่อน
ศิลปินนกพงศกร
เออ
เออ
เดี๋ยวนี้
ใครอีก
พุ่งตรงมาจากกูแก้วเลย
คันขึ้นซื้อว่านกนี่ดังโลดบ่ว่าสิเป็นแม่นกน้อยอุไรพร
ค่ะ
นกพงศกร
ค่ะ
นกพรพนา
ค่ะ
นกปกรัตนศิลป์
อ่ะ
เดี๋ยว
เอา
แล้วกูกูได้ยินข่าวว่าเราขึ้นมาแล้ว
โอ้ได้ได้ยินได้ยินคือกันกับอีกนกหนึ่ง
เออ
นกใด
นกหยัง
นกเอี้ยงมง นี่อยู่บ้านเผาเนี่ย
คู่นกเอี้ยงบอก
เมียมึงตีคณะหมอลำ
คณะหมอลำ
ว่ามันคู่นกเอี้ยง
แล้ววันนี้น้องอาอายสกุณาพร
ต้องอาย ค่ะค่ะ
น้องอายศักกุณา
พอกับลูกมาน้ำกันเลย
แจ็คกี้เบ้าแล้วเขาให้
เป็นได
จะไปเปรียบเทียบเป็นเพื่อนเขา
เอา
เพื่อนนอกอายเนี่ย
ถูกต้อง
เพื่อนเขาเพื่อนนอกอายหรือเพื่อนแม่เขา
เพื่อนพ่อเขา
โอ้เพื่อนพ่อ
เพื่อนนกพงศกร
มึง เพื่อนมึงจะมาสอนซะแตกหยังบ่พอมันอีหลีผุนไหม
โอ้พอโอ้ครับเอาฉะนั้นพี่น้องครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับ หกพันห้าร้อย คนที่ชมทางเพจอยู่ตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
อีกสามสิบนาทีเขาสิเริ่มการแสดงทั้งหมดบ่ว่าจะเป็นงานโชว์วัฒนธรรม
แมนค่ะ
ค่ะ
นะครับผลงานเพลงของศิลปินในวงของเราที่สลับกันมาเมื่อนี้น้องกาฟิลสิปะทะกับน้องอาอาย
ว้าว
เมดเล่อายน้องอาอายสกุณาพรเอ็กกาฟิลภัทรพงศ์
ไม่ได้ปะทะแต่รุ่นลูกเท่านั้น
ครับ
รุ่นพ่อนี่ก็เติมน้ำมันเครื่องอย่างดีปะทะพุ่งชนกันเลย
ระวัง
ระหว่างนกพงศกร
ครับ
และบอยพงศลัน
บอยสิริชัย
โอบอยสิริมันจะบอกคล้องจองกับเขา
ขยุนบาวาบอยอุบลแล้วก็ศิลปินพิเศษอีกเป็นระดับผู้บริหารเลยดิแต่ว่ามือนี้เพื่อนบริมาเป็นผู้บริหาร
ถ้า
ค่ะ
ห้ามเอิ้นว่าบอส
ผู้ใดล่ะ
อันบอสโนดนั่นแหละแต่ว่าคันเราขึ้นเวทีเราสิบ่เป็นบอสโนด
ตี
ขัดขึ้นขัดขึ้นเวทีแล้วให้เอิ้นว่าบักโนดวางสิ
บอบอ
แม่มึงตี
เอาว่าบ่ให้เอิ้นบอดเนาะ
บ่ให้เอิ้นบอสแต่ว่าเราสิเป็นในรูปแบบไม้
ค่ะ
เออให้พี่น้องกดลิงก์ที่ปักหมุดเข่าชมได้เลย
อ๋อ
เอาอันนี้เสื้อไผ่อีหลีได้นี่
เออเพิ่นบอกไอ้ายเมื่อคืนนี่
เอาจะได้จังมาบ่บอกบ่เกา
เพิ่นเพิ่นหัวกะ confirm ไอ้ายว่าเจ้ามายามข่อยแน่มาลูบหัวใจข่อยแน่ไอ้ายวางสี
แม่พี่น้องผู้พ่ท่านเด็กเขากุมฟ้าวเด้อ
โอ้
ครูชินจังก็มา
ฮะครูชินจัง
ชินจังจอมแก่น
โลบงเราก็มี
อะไร
โดราเอมอน
เออ
มันอยู่ใส่ล่ะ
เมียมึงตี
อหย่าง
บักลั่นพิธีกรต้นนั้น
เอาคือคือโดเรมอนแต่สนะ
เออจากกูก็เห็นมันใส่สูทโดเรมอนมึง
เข้าไปยามมุฉันในห้องแต่งตัว
เออ
นอนทั้งโซฟากูเหลียวไปกูว่ามันอะไรบักล้านอะไรโซฟากูว่า ซ้ำกันนะโลด
เอาพี่น้องเข้ากลุ่มนะฮะช่วงนี้อุ่นเครื่องนะครับเตยเอิญพี่เอิญน้องภาพพี่น้องเข้าสนับสนุนหนึ่งร้อยสิบสองบาทครับขอกำลังใจพี่น้องเด้อเล็กๆน้อยๆและทุกท่านจะได้รับความสุขกลับไปแบบเกินร้อยแน่นอนครับ
และที่สำคัญบอกพี่บอกน้องมา
จ้า
ไม่ได้ดูได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นสามารถวนลี่กลับเบิ้งหลายๆรอบ
เบิ่งย้อนหลังในกลุ่มเท่านั้น
หาคิดฮอดศิลปินในอ่า อีพีนี่
ครับ
กลับมาดูได้เลย
ได้เลย
มาคุ้มค่าแห้งแถลอยก็
คือได้มาดู
ไม่หยัง
อยู่ว่าคนบรินดีปะนี่ดิ
มันบ่รู้บ่นี่ติ
กูที่ได้เบ้าที่ไหนกูเบ้าที่เบ้าปะไดเพราะยายบินกับเบ้าก้อนกูเม
กูได้ยินมันเบาอยู่
ตอน ตอนนี้อยู่ในกลุ่ม สี่พันสองร้อย คนแล้วปรบมือสดๆแน่
เอียบอล
ฮะ
กูได้ยินมันเบาอยู่
ว่าว่าจังไหน
กูอยู่วงระเบียบมันสิเรียนบ่ดี
เป็นหยัง
มันสร้างพญาเออันว่า
แม่มึงสิ
เอามึงโทรหากูมึงบอก
ขันชัวสร้างกูสิได้ไปเบิกเงินพ้นตี
เอามึงตัวแห่งสร้างแห่งเบิกหลายมัน
เนี่ยขันเบ้าความเดียวกันนะกัน
โอ้ยเบาไปมันซุ่มนี่สิหาเรื่องตกงานแล้วเอามาฟังเตยครับพี่น้องมาฟังเพลงเริ่มต้นจากผลครับ
มองมองมอง
โอ้
เพลงอย่างคือวางสัตว์
มีเพลงใหม่อยู่
เพิ่นที่ร้องเพลงใหม่แล้วมันบ่มีการอยู่หม่องเก้าดอกไปหนาเรื่อย
ซื้อเพลงหยังเกาะ
จักแล้ว
ไอ้ทองว่างานนี่แม่ที่ว่าสิร้อง
โอ้สีพันดอน
โอ้สีพันดอนสีพันดอนอ่อนแฟนครับ
ๆอ่ะสังเกตเอาเด้อพี่น้องเข่าในกลุ่มขณะกลุ่มเปิดกระซับนี่กลุ่มปิดยิ่งกว่านี้ค่ะ
กดลิงก์ตามที่ปักหมุดนะคะ เอาตอนนี้ก็ยังทันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องอยู่ทางบ้านเอาซื้อซื้อ
น้องเอ๋ยน้องจากอีสานเจ้าอย่าลืมบ้านลืม